สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประชุมในครั้งนี้นะคะ การประชุมในครั้งนี้จะเป็นการประชุมที่เตรียมความพร้อมในสัปดาห์วิชาภาษาไทยของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งเราก็จะมาปรึกษาหารือแสดงความคิดเห็น แล้วก็หาข้อเสนอแนะ ที่จะเป็นประโยชน์แก่การจัดกิจกรรม เพื่อให้กิจกรรมเนี่ยขับเคลื่อนบรรลุตามเป้าหมายค่ะ
ขออนุญาตค่ะ ดิฉันสุภลักษณ์ แซ่ลี เป็นเลขาในที่ประชุมครั้งนี้ค่ะ ค่ะ ดิฉันขออนุญาตแจ้งรายละเอียดนะคะ ระเบียบวาระการประชุม การจัดกิจกรรมสัปดาห์วันภาษาไทย ของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย วันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ห้องประชุมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องแจ้งเพื่อทราบ ประธานชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมและกิจกรรม หนึ่งจุดสอง การกำหนดช่วงเวลาการจัดสัปดาห์ภาษาไทย ระเบียบวาระที่สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา ไม่มี ระเบียบวาระที่สาม เรื่องสืบเนื่อง ไม่มี ระเบียบวาระที่สี่ เรื่องเสนอเพื่อพิจารณา สี่จุดหนึ่ง นะคะ กำหนดหัวข้อและรูปแบบกิจกรรมหลักของสัปดาห์ภาษาไทย สี่จุดสอง การแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของนักศึกษาแต่ละฝ่าย สี่จุดสาม การกำหนดงบประมาณและการหาทุนสนับสนุนค่ะ สี่จุดสี่ การประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอกคณะ ระเบียบวาระที่ห้านะคะ เรื่องอื่นๆค่ะ
ค่ะเราก็จะมาเริ่มกันในวาระที่หนึ่งนะคะ เรื่องแจ้งให้ทราบ เรื่องแจ้งให้ทราบก็จะมีสองข้อนะคะ คือวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ คือหนึ่งเพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทยค่ะ แล้วก็สองเพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาแสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ส่วนในเรื่องข้อที่สองกำหนดการ กำหนดการจะจัดขึ้นในวันพุธที่สามกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่จัดนะคะก็จะเป็น แปดนาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ ถัดมานะคะในวาระที่สองและวาระที่สามนะคะ เราจะไม่มีในการประชุมครั้งนี้ เพราะว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรกค่ะ ในวาระที่สี่นะคะ เรื่องเสนอพิจารณา ในหัวข้อนี้นะคะ ก็จะมีสี่หัวข้อย่อยค่ะ โดยเราก็จะมาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการจัดรูปแบบและกิจกรรมในงานครั้งนี้ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยได้ทำการบ้านมาทำข้อมูลมาแล้ว ก็คือจะมีกิจกรรมหลายกิจกรรมค่ะ คือหนึ่ง จัดบูธกิจกรรมค่ะ สอง โต้วาที สาม การแสดงละครสั้น สี่ การแต่งตัวละครตามในแต่งตัวละครในวรรณคดี แล้วก็ ห้า นะคะ ขับเสภา แล้วก็ หก ค่ะ แต่งกลอนสุภาพ และอันดับสุดท้ายค่ะ เจ็ด ก็คือการวาดภาพค่ะ มีท่านใดจะแสดงความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะในหัวข้อนี้ไหมคะ
ดิฉันนางสาวจิราพรค่ะ ดิฉันคิดว่าการโต้วาทีและการประกวดการแต่งกายนะคะ จะช่วยให้งานของเราดูมีสีสันและน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ในส่วนของการขับเสภาและการแสดงละครสั้นนะคะ ดิฉันคิดว่ายังไม่เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมของเราค่ะ เพราะว่าการจัดกิจกรรมของเรามีเวลาที่กำหนดค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวกมลลักษณ์ค่ะ เห็นด้วยค่ะ จากการคาดคะเนตามจำนวนผู้เข้าร่วมนะคะ คือนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คิดว่าควรที่จะจัดบูธทั้งหมดหกบูธค่ะ เพื่อให้ได้รองรับกิจกรรมได้อย่างหลากหลายค่ะ
ค่ะ มีรายละเอียดบูธไหมคะ
ค่ะบูธแรกนะคะจะเป็นการจัดนิทรรศการแต่งกลอนวาดรูปและแสดงหนังสือวรรณกรรมและวรรณคดีค่ะ ส่วนบูธที่สองจะเป็นเรื่องวรรคทองวรรณคดี บูธที่สามจะเป็นวิวัฒนาการอักษรไทยค่ะ บูธที่สี่ศัพท์วัยรุ่น บูธที่ห้าเก่งจริงชิงสำนวนค่ะ และบูธสุดท้ายบูธที่หกนะคะ คืออีโมจิคำทายค่ะ
ดิฉันอลิสา ไตรแดง สำหรับการประกวดการแต่งตัว ดิฉันขอให้มีธีมเกี่ยวกับวรรณคดีไทย เพื่อให้เข้ากับบูธนิทรรศการค่ะ และการโต้วาทีก็เป็นกิจกรรมที่ดึงดูดผู้เข้าร่วมที่สนใจเรื่องนี้ได้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นข้อมูล อ่า เป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ งั้นในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ของบูธเราก็จะจัดกิจกรรมตามนี้นะคะ อ่า มีท่านใดมีข้อเสนอแนะอย่างอื่นไหมคะ หากไม่มีแล้วเราจะไปในหัวข้อถัดไปนะคะ ค่ะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการแบ่งฝ่ายความรับผิดชอบนะคะ ซึ่งก็จะให้ทุกคนนะคะ อ่า เสนอว่าควรอยู่ฝ่ายใดค่ะ
ดิฉันปสุตา สุขแก้วนะคะ ขอเสนอรับผิดชอบในหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ค่ะ
ดิฉัน สุธามาศ จุลพร ขอเสนอรับผิดชอบในหน้าที่ฝ่ายกิจกรรมและคัดเลือกผลงานค่ะ
ดิฉันสหัสวัฒน์ อยู่เพชร และคุณกมลลักษณ์ ศรีรักษ์ค่ะ ขอเสนอรับผิดชอบในหน้าที่ฝ่ายสถานที่และอุปกรณ์ค่ะ
ดิฉัน อลิสา ไตรแดง ขอเสนอรับผิดชอบในหน้าที่การแสดงบนเวทีและพิธีกรค่ะ
ดิฉันจิราพร ดีแก้ ค่ะ ขอเสนอรับผิดชอบในส่วนการประสานงานค่ะ
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตแจ้งรายละเอียดนะคะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ คุณประสุตาส้มแก้ว รับผิดชอบสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์นะคะ ฝ่ายอาคารสถานที่และอุปกรณ์นะคะ คุณกมลรัตน์ศรีรักษ์และคุณสหสหสวัสดิ์อยู่เพชรค่ะ รับผิดชอบการจัดเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ที่ใช้ในงาน ฝ่ายการแสดงพิธีกรนะคะ คุณอลิสาไฟแดงค่ะ รับผิดชอบการจัดการแสดงบนเวทีและพิธีกรค่ะ ฝ่ายประสานงานนะคะ คุณ จิรธรมีแจ่มนะคะ รับผิดชอบการประสานงานกับฝ่ายต่างๆค่ะ ฝ่ายกิจกรรมและก็การคัดเลือกนะคะ คุณ สุธามาศจุลพันธ์นะคะ เป็น คัดเลือกผลงานและก็กิจกรรมภายในงานค่ะ
ค่ะดังนั้นแล้วก็จะให้ทุกคนอ่า รับผิดชอบในฝ่ายที่ตัวเองเลือกนะคะ ในเมื่อในการเลือกฝ่ายเสร็จสิ้นแล้วก็ขอ ดำเนินการประชุมในหัวข้อถัดไปเลยนะคะ ในหัวข้อถัดไปจะเป็นการกำหนดงบประมาณและก็การหาสนับสนุนค่ะ หาทุนสนับสนุน ในงบประมาณทางสาขาให้เรามา สองหมื่น บาท แล้วเราก็มีการจัดสรรปันส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะให้เลขาอธิบายรายละเอียดให้ฟังค่ะ
ขออนุญาตสรุปงบประมาณตามที่ได้จัดสรรไว้นะคะ งบประมาณใช้จ่ายสำหรับนิทรรศการ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท งบประมาณอาหารกลางวันสำหรับผู้ที่ดูแลแต่ละบูธ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท งบประมาณวัสดุอุปกรณ์ สามพัน บาท งบประมาณรางวัลในกิจกรรม หนึ่งหมื่น บาท รวมงบประมาณทั้งหมดนะคะ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งเกินจากงบประมาณที่เราได้ตั้งไว้ค่ะ
ค่ะจากงบประมาณที่เกินนะคะ เราก็ต้องมาปรึกษาหารือกันอีกว่าเราจะปรับลดงบประมาณในกิจกรรม หรือว่าเราจะหาทุนสนับสนุนค่ะ ท่านใดมีข้อเสนอหรือว่า แนะอะไรขึ้นมา
ดิฉันฝ่ายประสานงานนะคะ ดิฉันขอเสนอว่าเราอาจจะจัดทำของที่ระลึกเกี่ยวกับวันภาษาไทยค่ะ เพื่อจัดจำหน่ายหารายได้เพิ่มเติมค่ะ เช่นการทำพวงกุญแจตัวอักษรนะคะ วิวัฒนาการของอักษรไทยเรา หรือว่าจะเป็นสมุดคำคมทางวรรณคดีต่างๆค่ะ นอกจากจะหารายได้แล้วนะคะ ก็ยังทำให้มันเข้ากับกิจกรรมของเราอีกด้วยค่ะ
ดิฉันฝ่ายสถานที่และอุปกรณ์นะคะ เห็นด้วยค่ะ เราสามารถจัดทำเป็นแพ็กเกจการสนับสนุนที่ระบุสิทธิประโยชน์ที่ผู้สนับสนุนจะเห็นได้อย่างชัดเจน เพื่อเพิ่มโอกาสในการรับทุนค่ะ
ดิฉันฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ ดิฉันคิดว่าเราควรใช้โซเชียลในการเปิดรับบริจาคหรือทำแคมเปญออนไลน์ นะคะเพื่อระดมทุนเพื่อจะได้เข้าถึงคนในวงกว้างได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะก็เป็นความคิดที่ดีเลยนะคะงั้นขอสรุปมติให้อ่าฝ่ายประสานงานนะคะติดต่อขอทุนสนับสนุนจากบริษัทภายนอกค่ะแล้วก็ขอให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์รับหน้าที่เกี่ยวกับการจัดแคมเปญนี้ค่ะ ทุกท่านเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ
ค่ะดังนั้นแล้วก็ขอดำเนินไปที่หัวข้อถัดไปเลยนะคะในหัวข้อถัดไปค่ะก็จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในการประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์คิดว่าจะประชาสัมพันธ์ในด้านใดบ้างคะ
ดิฉันฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ ขอเสนอให้เราทำโปสเตอร์ที่น่าสนใจเพื่อติดบอร์ดคณะ และใช้ช่องทางโซเชียล เช่น Facebook Instagram เพื่อให้เข้าถึงนักศึกษาและคณะอื่นๆกับบุคคลทั่วไปได้ค่ะ
ดิฉันฝ่ายกิจกรรมและคัดเลือกผลงานค่ะ เห็นด้วยค่ะ เราควรประสานงานกับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของคณะเพื่อขอความช่วยเหลือในการกระจายข่าวสารค่ะ
ค่ะ เป็นอ่าข้อเสนอแนะที่ดีค่ะทุกท่านเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็จะไปในวาระที่ห้าเลยนะคะเป็นเรื่องอื่นๆในวาระนี้นะคะใครจะมีข้อเสนอพิจารณาเพิ่มให้แจ้งในวาระนี้ได้เลยค่ะ
ดิฉันฝ่ายสถานที่และอุปกรณ์นะคะ ดิฉันคิดว่าเราควรพิจารณาเรื่องการประเมินผลการจัดงานหลังจบกิจกรรมค่ะ เช่นจำนวนผู้เข้าร่วมหรือยอดเงินจากการที่เราได้รับจากเงินระดมทุน
ดิฉันฝ่ายกิจกรรมและคัดเลือกผลงานค่ะ ดิฉันอยากเสนอให้เรากำหนดไทม์ไลน์ในการทำงานให้ชัดเจนสำหรับทุกฝ่ายค่ะ เพื่อให้ทุกคนสามารถดำเนินงานได้ตามเป้าหมายและทันเวลาที่กำหนดค่ะ
ค่ะ เป็นข้อเสนอแนะที่ดีค่ะ งั้นขอให้เลขาและหัวหน้าฝ่ายต่างๆร่วมกันทำเกี่ยวกับ การใช้งบว่ากำหนดการไทำลายเนี่ยมีการใช้งบเท่าไหร่แล้วก็ไทำลายที่ชัดเจนในการจัดจัดจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการประเมินผลของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะขอให้ ฝ่ายประสานงานเป็นผู้รับผิดชอบทุกท่านเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ
ค่ะงั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะคะ วันนี้ได้ข้อสรุปแล้วก็ความคิดเห็นข้อเสนอแนะที่ดีเพื่อที่จะขับเคลื่อนกิจกรรมในครั้งนี้ หวังว่าทุกท่านจะให้ความร่วมมือจนกิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะขอปิดการประชุมค่ะ